อะไรคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกัน
CGN Thai.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life at cgn thai กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันจากหัวข้อชัยชนะในพระคริสต์มีเสรีภาพในชีวิต จากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า
หนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อสิบเอ็ด ถึงยี่สิบห้า
ท่านที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่าน ผู้เป็นคนแปลกถิ่นและคนต่างด้าว ให้เว้นจากตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งต่อสู้กับวิญญาณจิต จงรักษาความประพฤติอันดีของพวกท่าน ไว้ในหมู่คนต่างชาติ เพื่อว่าเมื่อพวกเขาใส่ร้ายพวกท่านว่าประพฤติชั่ว พวกเขาจะได้เห็นคุณความดีของพวกท่าน และจะได้สรรเสริญพระเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จมาเยือน พวกท่านจงยอมเชื่อฟังผู้มีสิทธิอำนาจ เพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นจักรพรรดิผู้มีอำนาจ หรือจะเป็นบรรดาผู้ว่าราชการเมือง ที่จักรพรรดิส่งไปให้ลงโทษผู้ทำชั่ว และยกย่องผู้ทำดี เพราะพระเจ้าทรงประสงค์จะให้พวกท่านระงับความโง่ของคนโฉดเขลาด้วยการทำดี จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่ว แต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า จงให้เกียรติทุกคน จงรักพวกพี่น้อง จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่จักรพรรดิ พวกท่านที่เป็นคนใช้ จงยอมอยู่ใต้บังคับนายของพวกท่าน ด้วยความยำเกรงทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะนายที่เป็นคนใจดี และเห็นอกเห็นใจเท่านั้น แต่ทั้งนายที่ร้ายด้วย เพราะว่าสิ่งนี้เป็นที่พอพระทัย ก็ต่อเมื่อคนหนึ่งคนใดด้วยเห็นแก่พระเจ้า ยอมแบกรับความเจ็บปวดต่างๆ โดยทนทุกข์อย่างไร้ความเป็นธรรม เพราะจะเป็นความดีความชอบอย่างไร ถ้าพวกท่านสู้ทน เมื่อถูกเฆี่ยนเพราะการทำชั่วนั้น แต่ถ้าพวกท่านทำดี และต้องทนทุกข์ลำบาก สิ่งนี้ก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลย และไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงกล่าวตอบเขาด้วยคำหยาบคายเลย เมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ พระองค์ไม่ได้ทรงขู่อาฆาต แต่ทรงมอบพระองค์เองไว้แก่พระเจ้า ผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรม พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเรา ไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย เพราะว่าพวกท่านได้หลงเจิญไปเหมือนแกะ แต่เดี๋ยวนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงและผู้ดูแลวิญญาณจิตของพวกท่านแล้ว
ชัยชนะในพระคริสต์เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เหมือนอย่างที่พระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นการพิสูจน์ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย เหนือความบาป ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะมีความเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ และเราก็จะได้รับชัยชนะนั้น ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ในตอนนี้ได้พูดประโยคหนึ่งที่สำคัญมากว่า จงอาศัยอยู่ในโลกอย่างโลกไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าหลายครั้งทีเดียวเราเกิดมาในโลกนี้ เราอาจจะคิดว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ตลอดไป เราใช้เวลาในโลกนี้ เราสะสมทุกอย่างในโลกนี้ ราวกับว่าเราจะไม่จากไปไหน ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริง เราพบว่าเราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เอง พระคัมภีร์จึงได้เตือนสอนเราให้ละเว้นจากตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งเป็นศัตรูต่อจิตวิญญาณ ชัดเจนเลยนะครับว่าเนื้อหนังกับพระวิญญาณเป็นศัตรูกัน ถ้าเรายอมให้ตัวเองอยู่ภายใต้เนื้อหนัง เราก็จะผลิตการงานของเนื้อหนังออกมา ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยา ความโกรธ ความเกลียด แต่ถ้าเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำชีวิตของเรา เราก็จะผลิตผลของพระวิญญาณออกมา ความรัก ความดี ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข การรู้จักบังคับตน ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ที่จะละทิ้งตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งแน่นอนเนื้อหนังจะล่อลวงเราอยู่ตลอดเวลา พยายาม พยายามที่จะดึงเราให้กลับไปใช้ชีวิตเก่าตามเนื้อหนังที่เราเคยเป็นมาในอดีตนะครับ ถ้ามีคนติเตียนเราแล้วเห็นการดีที่เราทำ เขาจะสรรเสริญพระเจ้า การดีของเราจะเป็นเหตุให้คนสรรเสริญพระเจ้า แน่นอนเขาจะติเตียนเรา เขาจะท้วงติงเรา แต่เมื่อเรายืนหยัดทำสิ่งที่ดี ก็อย่าให้คนมาชื่นชมเรา เราจะชี้ไปที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดี เป็นพระเจ้าที่ทำให้เราทำดีได้ และความดีทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะยกให้กับพระเจ้าเท่านั้น จงยอมเชื่อฟังการบังคับบัญชาที่มนุษย์ตั้งไว้ทุกอย่าง นั่นหมายความว่าพระเจ้าสอนเราให้อยู่ภายใต้อำนาจต่างๆ บนโลกนี้ถึงแม้ว่า ผู้ได้อำนาจนั้นจะได้มาอย่างไม่ชอบธรรมก็ตาม อันนี้จะเป็นเรื่องที่เราเข้าใจยากว่า เอ๊ะทำไมเขาได้อำนาจมาอย่างไม่ถูกต้องทำไมเราต้องยอมเขา มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะไม่ยอมถ้า ผู้มีอำนาจนั้นบังคับให้เราทำสิ่งที่ผิดต่อน้ำทัยพระเจ้าหรือห้ามเราทำในสิ่งที่เป็นน้ำทัยพระเจ้านั่นแหละ เราจะไม่ยอมแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะยอมที่เรายอมเพราะเรายอมพระเจ้า พระเจ้าสั่งให้เรายอมอยู่ใต้อำนาจนั้นเพราะเราเชื่อว่า ทุกอำนาจในโลกนี้อยู่ภายใต้อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าทรงให้ใครขึ้นมาพระองค์เป็นผู้เดียวที่จะทำให้ผู้นั้น ถอดถอนไปนะครับ จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพนี้เป็นเรื่องสำคัญมากยุคนี้อาจจะเป็นยุคที่คนเรียกร้องเสรีภาพกันมาก แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจว่าอะไรคือเสรีภาพที่แท้จริง อะไรคือเสรีภาพที่ เราควรจะ ระลึกถึง เสรีภาพในที่นี้คืออิสระที่เราพ้นจากอำนาจของความผิดความบาปไม่ใช่หรือ นั่นน่าจะเป็นเสรีภาพที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเรามีเสรีภาพแต่เรายังตกเป็นทาสบาปอยู่แน่นอนชีวิตของเราก็จะกลับไปทำบาป เราก็จะกลายเป็นคนไม่มีเสรีภาพที่แท้จริง จงยอมอดทนต่อความทุกข์ที่ไร้ความเป็นธรรมอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ หลายครั้งทีเดียวเราพูดอยู่เสมอว่า it's not fair มันไม่ มันไม่เป็นธรรม เราถูกกระทำอย่างที่เราไม่ผิด ให้เรามองพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์ทรงถูกตรึงอย่างที่ไม่มีความผิด นั่นคือความทุกข์ที่ไร้ความเป็นธรรมแต่เพื่อให้เราทุกคนได้รับการไถ่ พระเยซูทรงรับบาปของมนุษย์ทั้งปวงไว้ที่พระกายของพระองค์อันนี้เราเห็นภาพนะครับว่าการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ก็คือการรับบาปของมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลในทุกยุคทุกสมัย ไว้ที่พระกายของพระองค์อย่าลืมว่าพระองค์ไม่มีบาป พระองค์ไม่ทำบาปแต่พระองค์รับบาปของมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลไว้ที่พระกายของพระองค์เพื่อ จะชดใช้เพื่อชำระบาปนั้น นี่เราเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าแท้จริงคนที่สมควรจะถูกตรึงก็คือเรา ไม่ใช่หรือ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงถูกตรึงบนกางเขนเพื่อเรา มีบทเรียนทั้งหมดห้าประการนะครับที่เราสามารถเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ประการที่หนึ่ง จงระลึกอยู่เสมอว่าโลกนี้ อาศัยชั่วคราวสวรรค์คือบ้านของเรา บ้านของเราอยู่บนสวรรค์ ต่อให้บนโลกนี้คุณไม่มีบ้านเลยคุณต้องเช่าบ้านอยู่ตลอดชีวิตก็ตาม ให้เราแน่ใจว่าพระเยซูจัดเตรียมที่ไว้สำหรับเราผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ สองจงอยู่ฝ่ายพระวิญญาณจะทำให้เราชนะเนื้อหนัง ไม่มีทางใดที่เราจะชนะ เนื้อหนัง ตัณหาของตัวเองได้ยกเว้นว่าเราอยู่ฝ่ายพระวิญญาณเราอยู่ภายใต้การทรงนำของวิญญาณเท่านั้นเราไม่สามารถเอาชนะเนื้อหนังด้วยกำลังเราเองได้ เราจะพ่ายแพ้แน่นอน สาม เสรีภาพที่แท้จริงคืออิสระที่จะตัดสินใจทำตามน้ำพระทัยไม่ใช่ทำตามใจตัวเอง เมื่อใดก็ตามเราทำตามใจตัวเองนั่นคือเราเป็นทาส ของเนื้อหนังแต่เสรีภาพในพระคริสต์คืออิสระที่เราจะทำตามน้ำทัยพระเจ้าด้วยความสมัครใจ สี่ ทนทุกข์ที่ไร้ผิดจะชนะความชั่วด้วยความดี อย่าเอาชนะความชั่วด้วยความชั่ว แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีของพระเจ้า นั่นคือชนะที่แท้จริง ห้า พระคริสต์ชำระบาปของเราแล้วจงขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงชำระบาปของเราแล้วเราไม่เป็นหนี้ต่อไป เราพ้นจากการพิพากษาลงโทษ ขอบคุณพระเจ้า นี่คือ สิ่งที่เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระเยซูได้ทรงสำแดงบนไม้กางเขน ในตอนท้ายนี้ขอฝากข้อคิดหนุนใจ ไว้ดังนี้นะครับ จากทาสของบาปพระคริสต์ทรงไถ่เรา เรามีอิสระจึงเลือกรับใช้พระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ให้เราเริ่มใจอธิษฐานนะครับ สาธุการข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระชนะคำของพระองค์ที่เราเห็นถึงชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทรงทำให้เราได้มีเสรีภาพในองค์พระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตมีอิสระในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์มีชัยชนะเหนือบาปด้วยกำลังที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทูลขอการอวยพรมาเหนือพวกเราทุกๆคน ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube Facebook หรือช่องทางต่างๆของ cgn thai และสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับจากช่องทางต่างๆด้วยคอมเมนต์ด้านล่างนี้และสิ่งสำคัญนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ได้รับพระพรจากรายการต่างๆของ cgn thai ได้อธิษฐานเผื่อหรือถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ